สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือ ลาบปลาทูทอดค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าครัว เราไปรู้จักวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ค่ะ เราเข้าครัวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วรอให้เดือด หลังจากนั้นเราจะใส่ปลาทูลงไปทอดค่ะ เราจะทอดให้ปลาทูของเราเหลืองกรอบเลยนะคะ พอปลาทูเราเหลืองก็กลับด้านค่ะ ทอดให้ปลาทูของเราสุกกรอบเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ หลังจากนั้นเราตักพักไว้ค่ะ ตักพักไว้แล้วรอให้ปลาทูเราเย็นนิดนึงนะคะ เราถึงจะมาแกะ เพราะมันจะร้อนมาก หลังจากนั้นเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อปลาทูค่ะ ได้เนื้อปลาทูที่แกะแล้วนำลงใส่โถภาชนะที่จะผสมค่ะ หลังจากนั้นใส่ข้าวคั่ว ตามด้วยหอมแขก ใส่น้ำปลา ตามด้วยพริกป่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้าต้มค่ะ แล้วบีบมะนาวค่ะ สำหรับมะนาวเราจะหั่น3นะคะ ใช้มะนาว1ลูกค่ะ หลังจากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ คนให้เครื่องลาบเคลือบตัวปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะใส่ผักค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ผักใบเลื่อยค่ะ ตามด้วยใบสะระแหน่ค่ะ ต่อด้วยผักชีต้นหอมค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมจานมาตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักลงจานค่ะ ทัดหูด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะสำหรับลาบปลาทูทอด ลาบปลาทูทอดพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ